และช่วงนี้เป็นเพลงซ่อนไม่หาครับของ JEFF SATUR วรกมลซัตเตอร์ครับผม
แค่ได้เจอ ก็รู้ในทันทีว่าในใจเธอ มีเหลือภาพเดิมๆในวันนั้นเราฝันหาถึงงานวิวาห์ในวันนี้ในแววตาเธอเพียงแค่ต้องการและไม่เป็นไร ก็รู้และเข้าใจเธอเก็บออกไป ข่าวของฉันในใจทุกความรู้สึกทุกคำทุกความทรงจำทุกสิ่งที่เธอเคยทำเธอคงไม่ต้องการมัน
เยอะ
เธอไม่ต้องบอกหรอกว่าเธอจะลา ไม่ต้องมาบอกหรอกว่ามีน้ำตา ฉันจะนับในใจไปซ่อนไว้ไกลและไม่ต้องกลับมา ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ไม่ต้องทนอยู่เพื่อรอวันจากลาไม่ว่าเธออยู่ที่ใดจะไม่ตามหา Won't find you ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ขอให้เธอมีชีวิตที่ตามหา
บน 90.0
ส่วนฉันจะซ่อนทุกความสุขที่ผ่านมา
เธออยู่ในนั้น
พอฉันลืมตาขอให้ไม่เจอ ในเท่าไร ที่วิ่งตามเธอไปจะจบเมื่อไร เคยถามกันในใจเธอสอนแล้วให้ฉันหาเธอกลับคืนมามันเป็นแค่ภาพลวงตาที่ติดในห่วงเวลาเธอจะไป ตัวฉันก็เข้าใจจะอยู่ให้ไหว
ผมไม่เป็น
เธอไม่ต้องสนใจไม่ว่าได้ยินอะไรให้เธอเดินไปไม่ว่าจะเดินเท่าไรนั่นไม่ใช่เสียงของน้ำตา
ขอให้ เป็น
เธอไม่ต้องบอกหรอกว่าเธอจะลา ไม่ต้องมาบอกหรอกว่ามีน้ำตา ฉันจะนับในใจไปซ่อนไว้ ไกลและไม่ต้องกลับมา ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ ไม่ต้องทนอยู่เพื่อรอวันจากลา
I love you
ไม่ว่าเธออยู่ที่ใดจะไม่ตามหา
มีแค่เธอ เอาใจเธอเธอมีเธอมีอะไรมันแค่เป็น
ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไร
เป็นเพียงแค่คนที่ไม่สำคัญอะไรเป็นคนที่เธอสบายอยู่ข้างข้างใจ
หรอกนะ ขอให้เธอมีชีวิตที่ตามหา
เป็นเพียงแค่เงาที่ไกลจะเจือจาง
ส่วนฉันจะซ่อนทุกความสุขที่ผ่านมา
ความรักของเราเพียงนานแต่เลื่อนลางโย่
พอฉันลืมตาขอให้ไม่เจอ ฉันจะซ่อนความเสียใจ
เพลงชอบ จะได้ฟังเพลงนั้น ฟังเพลง JEFF SATUR ฟังเพลงอย่างอื่นเขาเพลงเชฟบะ
ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ มีที่ทนอยู่เพื่อรอวันจากลา ไม่ว่าเธออยู่ที่ใดจะไม่ตามหา Won't find you ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็นไรหรอกนะ คนที่เธอมีชีวิตที่ตามหาส่วนฉันเธอส่งความสุขที่ผ่านมา บอกฉันลืมตาคอยไม่เจอ
The End ครับ จบข่าวติดตามชม
และละครเรื่อง คืนนี้เสนอเป็นตอนจบครับ และพรุ่งนี้ติดตามละครใหม่เรื่องอุ้มรักปาฏิหาริย์เสนอให้ชมเป็นตอนแรกครับ
ไม่ใจครับ
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้ระโหวาทังนะภาเสยยะไม่ควรพูดลับหลัง
มาโชว์เลยครับผู้มีพลังของรักจะได้ประมาณเลยครับผม
ปิดท้ายข่าววันนี้ครับไปดูภาพการฝึกซ้อมพระราชพิธีเคลื่อนขบวนพระบรมศพของสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่2ครับจากมหาวิหารเวสต์มินสเตอร์ไปทำพิธีฝังพระบรมศพที่ปราสาทวินเซอร์นะครับ
ไม่ถามพี่
โดยพระราชพิธีฝังพระบรมศพสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่ 2 จะมีขึ้นในวันจันทร์ที่ 19 กันยายนนี้ ราว 17 นาฬิกาตามเวลาในไทยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไป จ้ะ ดีด้วย
เป็นความจริงอยู่โดยธรรมดาที่บุคคลในสังคมนั้น ย่อมมีอัธยาศัยจิตใจแตกต่างเหลื่อมล้ำกันเป็นหลายระดับ ขึ้นอยู่กับพื้นฐานภูมิธรรมของตน บางคนก็มีความคิดจิตใจสูง มีความประพฤติปฏิบัติดีงาม เป็นคุณเป็นประโยชน์อยู่แล้วเป็นปกติ แต่บางคนก็ไม่สามารถจะทำเช่นนั้นได้ เพราะยังไม่เห็นคุณค่าของการปฏิบัติดี จึงมักก่อปัญหาให้เกิดแก่สังคม คนเรานั้นสำคัญอยู่ที่ควรจะได้ปรารภปรารถนาที่จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเป็นลำดับ เพื่อให้ชีวิตเป็นสุขและเจริญรุ่งเรือง พระบรมราโชวาท
พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว